สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ยายเปียกก็มาพูดถึงน้องธิดาลาวอีกนะคะ น้องธิดาลาวที่ได้เข้าห้องอัดนะคะ ไปเข้าห้องอัดเพลงโอ้หลายเพลงเลยนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ต้องบอกว่าธิดาลาวหัวใจนักสู้จริงๆนะคะ เพราะว่าการอัดเพลงแต่ละเพลงนี้กว่าจะได้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันต้องมีการปรับตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นเสียงเอื้อนเสียงอะไรคำที่จะต้องกระชับนู่นนี่นั่นก็คือรวมแล้วมันยากนะคะยายเปียกบอกว่ามันยากมากๆเลยในการที่เข้าห้องอัดอัดเพลงกว่าที่จะได้ออกมาแต่ละเพลงแบบสมบูรณ์แบบนี้นะคะ น้องมีใจสู้มากๆเลยนะคะน้องก็คงจะเหนื่อยแหละนะคะอัดหลายเพลงแต่ว่าใจนักสู้ของธิดาลาวเธอไม่ยอมแพ้นะคะ ก็พยายามแล้วก็พ่อภูแม่พึ่ง แล้วก็หลายๆคนนะคะ ก็ลูกหลานญาติพี่น้องแหละนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องตลอดนะคะ ก็เชียร์ก็เหมือนเหมือนยายเปียกนี่ก็เข้าไปดูเข้าไปดูคลิปที่อาจารย์ภูนะคะ แม่พึ่งแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าน้องไปอัดแล้วจะต้องอะไรยังไงแบบนี้เราจึงได้เห็นความมานะอดทนของน้องนะคะ สู้จริงๆเลยธิดาน้อยคนเก่งนะคะ ยายเปียกก็ชื่นชมลุ้นให้กำลังใจส่งกำลังใจไปช่วยน้อง ส่งกำลังใจไปให้ประประหนึ่งว่าเหมือนกับที่ว่าตัวเองได้เข้าไปเป็นคนร้องคน <laughs> อยู่ในห้องอัดนั้นจริงๆเลยนะคะสำหรับยายเปียกเนี่ยลุ้นน้องมากและยายเปียกก็เคยเข้าไปอยู่ในห้องห้องอัดนะ ที่เขาอัดเพลงอ่ะเคยได้สัมผัสมาสองสามครั้งนะคะ ก็ครั้งที่ไปดูพี่น้องอัดเพลง ก็ไปดูกว่าจะได้นี่ยากมากเลยนะ แล้วตอนที่คุณลุงไปอัดเพลงกระท่อมชมจันทร์แล้วก็ลูกสาวพี่ปอยไปอัดเพลงเมฆจางฟ้าใสตอนนั้นโอ้ยก็ลุ้นมากคุณลุงอ่อนจันทร์นี่อัดใช้เวลาไม่เยอะเท่าไหร่แก้แก้ไม่กี่ครั้งก็ผ่านแต่ว่าสำหรับพี่ปอยลูกสาวกับเพลงเมฆจางฟ้าใสนี่ก็นานมากเลย ยายเปียกจึงได้เห็นถึงความสามารถและก็ความสู้ความอดทนเพียรพยายามของน้องธิดาเราเป็นอย่างมากเลยนะคะ น้องตัวเล็กนิดเดียว <laughs> นะน้องตัวเล็กแต่ว่าทำไมใจสู้ขนาดนี้นะคะ ก็ลุ้นมากเลย ยายเปียกก็ลุ้นลุ้นที่จะให้ให้น้องได้ทำให้สำเร็จแล้วก็ออกมาให้ดีเหมือนกับที่พวกเราใช่ไหมคะ เอฟ ซี เฝ้ารอคอยในการที่จะฟังเพลงของน้องนะคะ เพลงอัดเพลงของแม่ฮันนี่นะคะ เพลงของแม่ฮันนี่ที่พ่อดาวบ้านดอนได้ได้ให้มานะคะ ก็ก็หวังว่าน้อง อัดสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วปล่อยเพลงออกมาก็หวังว่าจะปังๆด้วยแรงเชียร์แรงสนับสนุนจาก เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกทั่วหลายๆประเทศทั่วโดยเฉพาะประเทศไทยแล้วก็สปป.ลาวนะคะเอ่อแล้วก็ ถึงแม้ว่าต่างประเทศส่วนมากก็เป็นพี่น้องจากสปป.ลาวเท่าที่ฟังอาจารย์ภูได้พูดถึงนะคะ ก็เป็นอะไรที่มีมีความรัก มีความรักที่คอยโอบอุ้มบ้านศรีวิไลนะคะบ้านฮักศรีวิไลที่อาจารย์ภูแม่พึ่งได้พูดถึงนั้น เอ่อต้องต้องบอกว่าซาบซึ้งแล้วก็ยินดีกับน้องมากๆเลยนะคะ ที่มีพ่อพ่อแม่แม่มีบ้านฮักมีคนที่รักอีหลา เยอะนะคะแล้วก็คอยส่งเสริมสนับสนุนคอย support หลายๆอย่างนะคะเท่าที่ฟังแม่พึ่งเล่านี้ก็ซึ้งใจด้วยมากๆเลยนะคะที่มีคนรักน้องธิดาลาวเยอะจริงๆนะคะแล้วก็ มีคนที่รักแล้วก็คอยส่งเสริมคอยช่วยเหลือคอย support ในหลายๆส่วนนะคะและโดยเฉพาะ ป้าเปียกก็คงจะไม่ไปพูด ซ้ำที่เพื่อนเล่า แต่ก็ซาบซึ้งรู้แต่ว่ามีคนรักน้องธิดาลาวเยอะจริงๆนะคะรักน้องแล้วก็คอยส่งเสริมสนับสนุนอย่างยายเปียก ตาอ่อนจันทร์คุณลุงอ่อนอ่อนซ่อนเสียงพินก็ อาจจะไม่มี ไม่ได้เข้าไปใกล้ชิดมากแต่ว่าเคยมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าดึงเอา ช่องกระท่อมชมจันทร์เข้าไปอยู่ในบ้านฮักของ บ้านศรีวิไลบ้านฮักศรีวิไลแต่ว่า ป้าเปียกไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วจะอยู่ยังไงบ้านฮักเป็นอะไรยังไงป้าเปียกพยายามค้นหาพยายามเข้าไปดูเหมือนกันนะที่บ้านฮักหรือว่าเข้าไม่ถูกที่ เพราะว่า เอ่อยังยังไม่ไม่รู้เลยว่าจะเข้าไปอะไรยังไงอะค่ะเข้าไปที่บ้านฮักของ บ้านศรีวิไลได้ยังไงป้าเปียกก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะเพราะว่าเข้าไปกดเข้าไปดูแล้วมันก็มีแต่คลิป ที่เพิ่นเอาไปลงนะคะแต่ว่าไอ้ที่เราจะเข้าไปอยู่ในบ้าน เอ่อฮักนั้น ปกติแล้วถ้าสมมติว่า มีการดึงเข้าไลน์เข้าอะไรต่างๆนี้มันก็จะขึ้นมาเชิญเราใช่ไหมเราก็ไปกดรับแบบเนี้ยอันนั้นโอเคยายเปียกพอพอจะรู้พอเข้าใจแต่ว่า เพื่อนบอกว่าเพื่อนดึงช่องกระท่อมชมจันทร์นี้เข้าไปที่บ้านฮักศรีวิไลให้ป้าเปียกก็รอรอรอว่ามันจะดีดขึ้นมาให้เรากดรับ อะไรยังไงหรือว่าเขาดึงเข้าไปแล้ว คนผู้ดูแลผู้ดูแลบ้านฮักนั้นจะเป็นผู้ที่กด รับเราหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอันนี้ป้าเปียกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ แต่ว่าวันนี้นะมาลุ้นนะคะมาลุ้นมาชื่นชมมาเชียร์ ว่าด้วยเรื่องของการเข้าห้องอัดนะคะที่น้องไปอัดเพลงแม่ฮันนี่ก็หลายเพลงนะได้ยินแม่พึ่งบอกว่าจะมีตอนแรกมีสามเพลงที่เลือกไว้รู้สึกว่าจะมีเพลงที่สี่มาอีกด้วยนะคะ หรืออาจจะห้า ได้ยิน เอฟ ซี ท่านหนึ่งมาคอมเมนต์เล่าให้ฟังว่ามีมีห้าเพลงนะคะแต่ว่า เท่าที่ฟังแม่พึ่งพูดวันนี้ก็มีสี่เพลงนะคะ มีสามเพลงแรกที่เลือกเอาไว้แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเพลงประมาณอีกหนึ่งเพลงที่เลือกเข้ามาแล้วก็จะเป็นอ่าสี่เพลงอะไรแบบเนี้ย แต่ก็ไม่ใช่ว่าถ้าไม่ใช่ว่าจะอัดรวดเดียวทั้งสี่เพลงหรือจะอัดรวดเดียวทั้งสี่เพลงเลย ก็ได้อยู่ที่ว่าน้องเอ่อมีมีมีความพร้อม คือน้องพร้อมอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันมีข้อแก้ไขเยอะไหมนะถ้าสมมติว่ามันผ่านด้วยดีแต่ละเพลงแต่ละเพลงมันก็อาจจะสามารถอัดรวดเดียวทั้งสี่เพลงได้ ก็ก็คงจะไม่ใช้ เวลา นานเยอะนะคะ หรือหลายวันอะไรแบบนี้อาจจะวันเดียวเสร็จนะคะ ก็ น้องธิดาลาวเขาเป็นคนที่เข้าใจ นะคะเรียนรู้เร็วแล้วก็เข้าใจ ในสิ่งที่จะต้องแก้ไขนี่ง่ายมากเลยนะเขาเขาทำความเข้าใจ แค่แป๊บเดียวเขาก็รู้เรื่องเขาก็เข้าใจแล้วพร้อมที่จะแก้ไขในจุดจุดที่ว่ามันยังต้องเพิ่มเติมอะไรอีกแบบเนี้ยน้องก็ เก็บรายละเอียดพยายามเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีมากเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเหนื่อยยังไงน้องก็สู้อันนี้แหละเขาจึงบอกว่าเป็นดาวจรัสฟ้าจริงๆนะคะดาวที่จะขึ้นมาประดับ ฟ้าของวงการหมอบันเทิงหมอลำนะคะเพราะว่าน้องมีทั้งความรู้ ที่จะเรียนรู้ได้แบบ เร็วแบบเนี้ยมีทั้งความสามารถ มีทั้งพรสวรรค์และก็พรแสวงของน้องในการที่จะพยายามฝึกฝนตนเองฝึกร้องฝึกอะไรต่างๆในการที่จะทำให้ตัวเองทำออกมาให้ได้ดีที่สุดเราก็เลยเชื่อว่าน้องธิดาลาวจะต้องทำ สิ่งนี้ได้ดีแน่ๆนะคะรอชมรอเชียร์รอฟังพี่น้องเรารอเชียร์น้องจริงๆรอฟังเพลงของน้องตอนนี้ไม่ใช่รอเชียร์เชียร์แล้วเชียร์เชียร์ตั้งแต่น้องเข้าห้องอัดเชียร์ตั้งแต่น้องเลือกเพลงมากับอาจารย์ภูนะคะพ่อภูของเพื่อนเลือกเพลงมาจากเพลงแม่ฮันนี่จากอาจารย์ดาวบ้านดอนเนาะที่ได้มาแล้วก็ เราก็เชียร์มาตลอดเลยนะคะ ว่าน้องจะได้อัดเมื่อไหร่คราวนี้น้องได้เข้าห้องอัดจริงๆ แล้วเราก็เชียร์ลุ้นมากเลย ทีนี้ก็รอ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 ที่จะว่าปล่อยเพลงออกมาเมื่อไหร่ เราก็จะตามฟังตามเชียร์ให้ปังๆดังๆแบบสุดๆไปเลยนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี น้องธิดาลาวทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์เชียร์น้องต่อไป ให้น้องถึงฝั่งฝันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ